มีโอกาสไหมที่จะถูกผลิตในเวียดนามอีก ทำไม Vespa Px125 แพงขึ้นทุกวัน
เอาง่ายๆอ่ะตอนเนี้ยมือสองแพงกว่าป้ายแดง
ยังมีอยู่นะ สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับคุยกับหนุ่ม
ถามมาเลยเรื่องอะไรดี
วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Vespa Px125 แพงขึ้นทุกวัน
มันไม่มีไงหมดแล้วก็หมดเลย
หมดจริงหรือเปล่า
จริงหมดแล้วในไทยแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าเวสป้าไทยจะมีกลยุทธ์ยังไงไม่รู้เอาง่ายๆอ่ะตอนเนี้ย
ยังมีอยู่นะ
มือสองแพงกว่าป้ายแดงอ่ะมันก็ไม่มีของไงถ้ารถมันมีเหลือๆมันก็ราคาตกอันนี้มันหมดแล้วหมดเลยไงกลายเป็น rare item
มันไม่มีของที่ศูนย์ก็ไม่มีแล้วมันก็เลยแพงขึ้นอ๋อ
ไม่มี
ตอนนี้ราคากลาง PX อยู่ที่เท่าไหร่
200,000 ต้นณวันนี้นะเดือนกันยาล่าสุดผมขายไป 230,000ล่าสุดนะแต่ผมขายมือสองเหมือนป้ายแดงนะวิ่ง700 โลนะผมขาย 230,000
แล้วราคาเปิดตัวเท่าไหร่นะ
199,000
คนที่อยากเล่น PX ตอนนี้คุณมีอะไรแนะนำมั่ง
ตอนนี้หารถสวยๆราคาโดนๆเจอซื้อเลยหารถอย่างเดียวหาให้ได้อย่างเดียวตอนนี้ต้องซื้อเงินสดเพราะว่าสมัยก่อนตอนมาแรกจัดไฟแนนซ์ได้ซึ่งรถผมก็จัดไฟแนนซ์ตอนนั้นนะตอนนี้มันต้องซื้อเงินสดเพราะว่าไม่มีไฟแนนซ์แล้วมันหลายปีแล้ว3
ที่จะเข้า
ปีกว่าแล้วคนมันก็ผ่อนหมดกันหมดแล้ว
มีโอกาสไหมที่ PX จะถูกผลิตในเวียดนามอีก
อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าขนาด
ตอนนี้
PX ตอนนั้น PX มายังไม่รู้เลยว่ามันจะมาได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนั้นมาเครื่อง2จังหวะจดทะเบียนได้
ถูกบล็อกทิ้งไว้แล้วไม่ confirm
ไม่เชื่อหรอก อะไรที่ได้ตังค์อ่ะไม่อยากจะเชื่อนั่นนะ
เออจริงแหละ
รอดูไว้แล้วกัน
อันนี้รอดูไปยาวๆ
ตอบไม่ได้
คุณว่ามีอนาคตไหม
ใครก็ตอบยากเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามันมาไงอ่ะ
เอออยู่ๆ เสียคนอีกนะ
เหมือนเก็บเวสป้า300อิตาลีอยู่ดีเวียดนาม300โผล่มาหายไปเป็นแสนอ่ะ
พูดกันวันต่อวัน
คือณปีนี้วันนี้ตอบได้แต่พรุ่งนี้มะรืนค่อยว่ากันใหม่
ตอนนี้ยังมีรถให้ซื้ออยู่ไหม
ไม่มี
ซื้อที่คุณนะ
ไม่มี
ใจแข็งอะ
ไม่มีผมไม่มีทางที่จะขายถูกๆเพราะผมก็ได้เอาแพงกัน
เกียร์มือเข้าเกียร์ง่ายกว่า 64ไหมตัวเก่าอะ
เก่าอะ เหมือนกันอะไม่ต่างเพราะว่าหลักการเดียวกันถ้ารถสมบูรณ์มันก็ฟิตมันก็เข้าง่ายรถใหม่ก็แน่นไปหมดอะอะไรก็ปุ๊บปักเข้าหมดอะรถเก่าก็คอนๆหน่อยหลวมๆหน่อยแต่ก็เข้าง่ายเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรถ้าถามเรานะความเห็นส่วนตัว
Vespa PX 125 โช้คหน้าสั่นสะท้านจริงไหม
นิ่มไปนะไม่ได้สั่นสะท้านหรอกมันนิ่มไป
โช้คหน้า แล้วทำไมเวลาขับทีมันสั่นทั้งคันเลยเวลาบิดอะ
มันรอบสูงไงรถรอบสูงก็สั่นไม่เกี่ยวกับสั่นสะท้านโช้คเกี่ยวที่รอบเราใช้รอบสูงรถมันก็ทำงานหนักมันก็สั่น
Vespa 125 ซื้อมาอืด
จริงต้องเปลี่ยนท่อไล่นมหนูน้ำมันอากาศใหม่ก็วิ่งดีขึ้นแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละไม่ต้องไปทำเครื่องหรอกก็ขี่ได้แล้ว
PX 125 กับ New Vespa Feeling การขับแตกต่างกันมากไหม
ไม่เหมือนกันถ้า New Vespa กับ PX เหรอมันไม่เหมือนกันไงมันเป็นคาบูของซูทีตัวใหม่เป็นออโต้หัวฉีด feeling เสียงอารมณ์มันไม่เหมือนกันกลิ่นก็ไม่เหมือนแล้ว ลึกล้ำปะล่ะกลิ่นน้ำมันที่คุณสูดดมออกมาไม่เหมือน
ส่วนตัวคุณชอบอะไรมากกว่า
ชอบ 2T นะเพราะว่ามันไม่จุกจิกดีซ่อมง่าย
คุณซ่อมเป็นนะ
แต่อย่างน้อยก็พอดูเป็นนะน้ำมันหัวเทียนอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆดูเป็น
สำหรับวันนี้เรื่องราวของ PX ถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกัน
ได้เดี๋ยวตามไปตอบให้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ
เลยครับ